เรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็จะต่อในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเหมือนเดิม ก็จะเป็นในเรื่องของการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรนะคะ ครูก็จะทวนเนื้อหาตั้งแต่กรวยพีระมิดแล้วก็ทรงกลม 3 รูปทรงที่เราเรียน เดี๋ยวจะเป็นยังไงทุกคนลองไปดูกันนะคะ แล้วเช็คความสามารถของพวกเราว่าสามารถจำสูตรได้ไหมจำเนื้อหาต่างๆได้ไหม แล้วลองไปลุยกันเลยค่ะ
สำหรับม.3 ก็ต่อในเรื่องของ พื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกลมให้จบเลยนะคะสำหรับวันนี้ ทีนี้เรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกลมก็อย่างที่บอกไปมีแค่2สูตรถูกไหมคะ สูตรแรกก็คือเรื่องของ พื้นที่ผิวใช่ไหมคะ พื้นที่ผิวบอกว่า จะมีสูตรคือ4 พาย r กำลัง2ส่วนอีกสูตรหนึ่งก็คือปริมาตรของทรงกลมก็คือ4 พาย 4ส่วน3 พาย r กำลัง3 สองสูตรนี้เมื่อวานเราได้เจอกันไปแล้ว ส่วนใหญ่ทุกคนได้เจอกันไปแล้วเนาะ ทีนี้วันนี้ครูจะพาตะลุยโจทย์อย่างเดียวเลย ตะลุยโจทย์ข้อแรกไปดูข้อแรก โจทย์บอกว่า จงหาพื้นที่ผิวและปริมาตร ขั้นตอนแรกโจทย์สั่งให้หา2อย่างถูกไหมคะ อันที่1คือหาพื้นที่ผิว อันที่2คือหาปริมาตร ดังนั้นเราไปหากันทีละอย่างเลย ขั้นตอนที่1ครูจะหาก่อนเลยค่ะ สูตรแรกบอกว่า พื้นที่ผิวของทรงกลมถูกไหม พื้นที่ผิว ของทรงกลม เรารู้สูตรอยู่แล้วว่ามันคือ4 พาย r กำลัง2ถูกปะ ทีนี้นะข้อนี้ให้มาครบเลยถูกไหม ให้ r มาแทนค่าได้ถูกปะ ให้พายมาด้วยเหมือนกันแทนค่าได้อีกเช่นกันถูกไหม ดังนั้นเราสามารถแทนค่าเข้าสู่สูตรได้เลยลูก สูตรบอกว่า4คูณกับพาย r กำลัง2ใช่ปะ ดังนั้น4ดึงลงมาเลยพายคือ22ส่วน7คูณกับ r กำลัง2 r กำลัง2 r ก็เป็น 1.4 ทั้งหมดกำลัง2
แต่บางคนบอกว่าถ้า 1.4 กำลังสองแอบคิดเลขยากใช่ไหม ดังนั้นคิดแบบนี้เลยลูก
4 คูณกับ 22 ส่วน 7 คูณกับ 1.4 และก็คูณกับ 1.4 โอเคไหม คูณแบบนี้ไปเลย
ก็คือแยกมันออกมาทีละตัว มันจะได้ง่ายขึ้น จะได้คิดเลขง่ายขึ้น ที่เหลือเราก็คิดคำนวณปก
ติค่ะ 7 ตัดกับ 1.4 ได้ เพราะว่า 7 คูณ 2 ก็ได้ 14 ถูกไหม ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.2 โอเค ดังนั้นค่าที่ได้ก็คือ 4 คูณกับ
22 คูณกับ 0.2 แล้วก็คูณกับ 1.4 โอเคไหมคะ ประมาณนี้ ที่เหลือเราก็ไปคิดเลข 4 คูณกับ 22 ตรงนี้เราก็จะได้มา 88 ถูกไหม 88 ไปคูณกับอีก 0.2 ก็จะได้ 17.6 ใช่หรือเปล่านะ 4 คูณกับ 22 ได้ 88 88 คูณกับอีก 0.2 แล้วก็คูณอีก 1.4 ดังนั้นเราก็ไปคิดค่าปกติเลยลูก 88 คูณ 0.2 88 คูณ 0.2 ได้ 17.6 17.6 ไปคูณกับอีก 1.4 ก็จะได้เป็น 24.64 หน่วยเป็นอะไรคะ ถ้าในเรื่องของพื้นที่ผิวหน่วยเป็นอะไรลูก หน่วยต้องเป็นตาราง ข้อนี้ให้มาเป็นนิ้ว ถูกไหม ดังนั้นก็ตอบ ตารางนิ้ว โอเค ส่วนที่ 1 คิดจบแล้ว แต่เขาสั่งให้หาอะไรอีกหนึ่งอย่าง สั่งให้หาปริมาตร ดังนั้นเราก็จัดการหาปริมาตรเลยลูก ปริมาตร จากสูตร ทรงกลม ก็เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 ถูกปะ4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 จากสูตรตอนแรกที่ครูได้บอกไป ตรงนี้สูตรนี้ถูกไหม ปริมาตรคือ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 แทนค่าเข้าสู่สูตรปกติ 4 ส่วน 3 ดึงลงมาเลย พายมีค่าเป็น 22 ส่วน 7 คูณกับ r ก็คือ 1.4 ทั้งหมดกำลัง 3 ถูกไหมคะ ที่เหลือก็แค่คิดเลข 4 ส่วน
3 คูณกับ 22 ส่วน 7 คูณ 1.4 คูณ 1.4 คูณ 1.4 ตรงนี้ไปแอบคิดเลข 7 ตัดกับ 1.4 เหลือ 0.2 ใช่ปะ
ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องคิดเพิ่มก็คือ 3 ไปตัดกับใครได้ไหมเนี่ย 3 ตัดใครได้ไหม 3 ตัดใครไม่ได้ ดังนั้นเราก็คิดเลขไปเลยลูก 4 คูณ 22 ก็ได้ 88 ถูกไหม 4 คูณ 22 ได้ 88 88 ไปคูณอีก 0.2 ก็จะได้ 17.6 17.6 ไปคูณอีก 1.4 1.4 ก็ได้ 24.64 แล้วก็ไปคูณกับอีก 1.4 ก็จะได้ 34.496 ส่วนด้วย 3 34.496 หารด้วย 3 ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบเท่ากับ 11 ลูก 11.498 หน่วยเป็นอะไรคะ 11.498 หน่วยเป็นปริมาตร หน่วยเป็นลูกบาศก์ ลูกบาศก์อะไรขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนดมาให้ก็ตอบลูกบาศก์นิ้ว โอเคไหม ลูกบาศก์นิ้ว ดังนั้นตรงนี้พื้นที่ครูไม่พอครูขอมาเขียนดังนั้นสรุปนิดนึง สรุปไว้ ดังนั้น
นั้น พื้นที่ผิว ของ ทรงกลม เท่ากับ เมื่อกี้ที่เราคิดได้ก็คือ 24.64 ใช่ป่ะเราก็มาแทนเราก็เขียนตอบเลย 24.64 ตารางนิ้ว อีกอันหนึ่งก็คือปริมาตร ของทรงกลม เท่ากับ 11.498 ตะ เอ๊ะ ตารางได้ไหมลูกต้องเป็นลูกบาศก์ เพราะมันเป็นปริมาตรถูกปะลูกบาศก์นิ้ว
พอได้ไหมลูก ไม่ยากเลย ก็คือจำสูตรให้ได้ จำ concept ให้ได้ สูตรพื้นที่ผิวก็คือ4 พาย r กำลังสอง รู้ค่า r มาณตรงนี้ r คือ 1.4 ก็แทนค่า r ด้วย 1.4 ปกติ ที่เหลือก็แค่คิดเลข ถูกไหมคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือปริมาตรทรงกลม ปริมาตรทรงกลมสูตรว่า 4 ส่วน3 พาย r กำลัง3 เราก็แค่แทนค่าเลขเข้าไป 4 ส่วน 3 ดึงลงมาฟึบ พายมีค่าเท่ากับ 22 ส่วน 7 เพราะโจทย์กำหนดมาให้ ส่วน 1.4 กำลัง3 ตรงนี้ก็คือ รัศมีกำลัง3นั่นเอง รัศมีก็มาจากโจทย์ตรงนี้ที่กำหนดมาให้ ถูกไหม ที่เหลือเราก็แค่คิดเลข คิดเลขปกติหารปุ๊บ ตัวปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เสมอ พอหาได้ทั้งสองค่าแล้ว 1 2 เราก็มาเขียนสรุปตรงนี้ไว้ ให้เข้าใจ โอเคไหมคะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งข้อแล้วกัน ข้อนี้โจทย์บอกว่า ทรงกลมตันมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 16 แอบนึกในใจเลยลูก เส้นผ่านศูนย์กลาง เป็น 16 แสดงว่า r จะเป็นเท่าไหร่ลูก r ก็คือรัศมีนั่นแหละ รัศมีของทรงกลมนี้จะเท่ากับอะไรลูก ครึ่งหนึ่งถูกปะ ก็คือ 16 หาร 2 จะได้ 8 ถูกไหม 8 เซนติเมตรจะเป็นรัศมีแน่นอน เขาบอกว่าทรงกลมตันนี้มีปริมาตรเป็นกี่ลูกบาศก์ ต้องการถามว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ ดังนั้นขั้นตอนแรกวาดทรงกลมขึ้นมาเลย นะทีนี้ครูวาดทรงกลมขึ้นมาแล้วฟึบ เขาบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ปะมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว เส้นผ่านศูนย์กลางยาว 16 เซนติเมตร ดังนั้นตรงนี้คือ 16 เซนติเมตร ถูกไหม ตรงนี้ก็ต้องเป็น 16 เซนติเมตร แต่ว่าพอหาเรื่องของปริมาตรเนี่ย ในเรื่องของทรงกลมเนี่ย เราจะใช้รัศมีถูกป่ะ ดังนั้นรัศมีก็เป็นครึ่งหนึ่ง รัศมีก็จะเป็น r เท่ากับ 8 ง่ายไหมลูก ที่เหลือเราแค่แทนค่าปกติเลยถูกปะ อันนี้สั่งให้หาแค่อะไรเนี่ย สั่งให้หาแค่ปริมาตรถูกไหม ดังนั้นแทนค่าเข้าสู่สูตร จากสูตรว่าอะไร จากสูตรบอกว่า จากสูตร ปริมาตรของทรงกลม ปริมาตรของทรงกลมบอกว่า 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 ดังนั้นที่เหลือแค่แทนค่าปกติ 4 ส่วน 3 ดึงลงมาเลย พายมีค่าเป็นเท่าไหร่นะที่นี้ 22 ส่วน 7 ใส่ไปค่ะ ก็เป็น 22 ส่วน 7 คูณกับรัศมีใช่ไหม r กำลัง 3 แสดงว่านะที่นี้รัศมีเป็น 8 ก็คูณ 8 กำลัง 3 ที่เหลือคิดเลขปกติ
ถ้าไม่อยากให้ดูคิดเลขเยอะก็กระจายไป 4 ส่วน 3 คูณ 22 ส่วน 7 คูณ 8 คูณ 8 คูณ 8 ใครตัดใครได้บ้างไหมลูก มีใครตัดใครได้บ้างไหม ถ้าตัดได้ตัด ถ้าตัดไม่ได้ก็คิดเลขเลยยาวๆไปเลย ตัดได้ไหมคะ ตัดได้ไหม สังเกตตัวเลขตัดไม่ได้เลยใช่ไหม ดังนั้นครูคิดเลขยาวๆ
4 คูณ 22 ได้ 88 88 คูณกับ 8 8 64 64 คูณอีก 8 64 คูณอีก 8 จะได้ 512 512 ส่วนด้วยยาวๆฟึบ 3 คูณ 7 21 โอเคปะ 3 7 21 ที่เหลือก็คิดเลข 88 คูณ 512 จะได้มาทั้งหมด 45,056 ส่วนด้วย 21 ดังนั้นจะได้คำตอบเป็น 2,145.52 ข้อนี้หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็น ลูกบาศก์ เพราะว่าถามปริมาตรถูกไหม ดังนั้นก็ตอบเป็น ลูก ลบสมแบบนี้เลย ถูกไหม ดังนั้นมาเขียนสรุปนิดนึง
ดังนั้น ปริมาตร ของทรงกลม ของอะไรเนี่ย ทรงกลมตัน เท่ากับ 2,145.52 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบนี้เลย
ข้อนี้สั่งให้หาแต่ปริมาตร แต่ครูอยากเพิ่มให้นิดนึง อยากเพิ่มให้กรณีถ้าข้อนี้ครูถามหาในตัวของ พื้นที่ผิว โอเคปะ อยากรู้ว่าไอ้พื้นที่ผิวของลูกตุ้มสีดำๆมันเนี้ย ครูอยากรู้ว่าไอ้ลูกตุ้มสีดำๆมันเนี้ย เดี๋ยวครูจะ ย้ายมันมาตรงนี้ละกัน เราจะได้เห็นชัดๆไอ้ลูกตุ้มสีดำๆมันเนี้ยมันมีพื้นที่ผิวเท่าไหร่ โอเคปะ
ดังนั้นเพิ่มโจทย์ หาพื้นที่ผิวหน่อย หาพื้นที่ผิว ของ ทรงกลมตัน ทรงกลมตันนะคะ ดังนั้นวิธีทำก็คือจากสูตรการหาพื้นที่ผิวถูกปะพื้นที่ผิว ของทรงกลม เท่ากับสูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกลมเท่ากับอะไรนะ4 พาย r กำลัง2โอเคไหม
4 พาย r กำลังสองที่เหลือแค่แทนค่าถูกปะ4ดึงลงมาได้เลยพายมีค่าเป็น22ส่วน7 r เมื่อกี้เราหากันไว้ r คือ8ถูกไหมดังนั้นเราก็แทนที่ r ด้วย8กำลังสองที่เหลือคิดเลข4คูณกับ22ส่วน7 8คูณ8กำลังสอง8คูณ8ได้64ชึบสามารถตัดเลขได้ไหมคะตัดเลขได้ไหมสังเกตตัวเลขตัดเลขไม่ได้ก็คูณเลขปกติ44 44คูณ22ตรงนี้ได้88 88ไปคูณอีก64 จะได้มาทั้งหมดก็คือ 5,632 แต่ยังไม่จบเพราะว่าต้องหาร 7 ด้วย ดังนั้นเราจะได้เท่าไหร่เอ่ย ถ้าเราเอาไปหาร 7 คิดเลขกันฟุบฟับตอบ 804.57 หน่วยเป็นอะไรคะ พื้นที่ผิวหน่วยเป็นอะไรคะ พื้นที่ผิวหน่วยเป็น ตาราง ถูกไหม ตารางอะไร โจทย์ให้อะไรมาล่ะ ให้เป็นเซนมาใช่ไหม ก็เป็นตารางเซนติเมตร แอบสรุปนิดนึง แอบสรุปนิดนึง
ดังนั้น พื้นที่ผิว ของทรงกลม เท่ากับ 804.57 ตาราง เซนติเมตร แค่นี้เลย ยากไหม
แค่2สูตรแค่นั้นเลยลูก ในเรื่องของทรงกลมเนี่ยมีแค่2สูตร สูตรแรกคืออะไร สูตรแรกการหาพื้นที่ผิว ถ้าหาพื้นที่ผิวก็ 4 พาย r กำลัง2 ถ้าหาปริมาตรก็ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง3 โอเคไหมคะ ทรงกลมมีแค่นี้ รู้รัศมีหาค่าได้ รู้รัศมีสามารถหาค่าได้เสมอทีนี้แอบไปดูตรงนี้นิดนึง จะทวนเรื่องของพื้นที่ผิวและปริมาตรทั้งหมด ทุกคนกลับไปทบทวนนะคะ ลองกลับไปดูโจทย์ ต่างๆที่เกี่ยวกับพื้นที่ผิวและปริมาตรที่ครูได้สอนไปแล้ว ถูกไหม ในส่วนของพีระมิดเนี่ย พีระมิดมีการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรเหมือนกัน กรวยก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ทรงกลมก็เหมือนที่เราเรียนไปเมื่อกี้ ถูกปะ ทีนี้พีระมิดมีสูตรการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดถูกปะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือมันจะต้องมีโซนของฐานถูกไหมทุกคน พื้นที่ผิวเนี่ยจะต้องมีโซนของฐานถูกปะ แล้วก็มีผิวข้างถูกไหม โซนด้านข้างก็คือผิวตรงโซนนี้คือผิวข้างถูกปะ ส่วนผิวข้างจะมีกี่ชิ้นขึ้นอยู่กับว่าด้านของฐานเป็นด้านรูปกี่เหลี่ยม โอเคไหม ดังนั้นพื้นที่ฐานนะข้อนี้ถ้าฟิกจากรูปนี้ พื้นที่ฐานถ้าครูบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้ก็จะเป็นสูตร ด้าน คูณด้านทันที โอเคปะ พื้นที่ฐานตรงนี้ด้านคูณด้านตรงนี้ทันที โอเคไหม บวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างคือโซนไหนลูก โซนของสามเหลี่ยมตรงเนี้ย แต่สามเหลี่ยมตรงนี้จะมีกี่ชิ้นลูก ขึ้นอยู่กับด้านของฐานถูกไหม ถ้าด้านของฐานมีทั้งหมด4ด้าน ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมก็ต้องมีทั้งหมด4ชิ้น โอเคไหม 4ชิ้นคูณกับใคร เศษ1ส่วน2คูณฐาน ก็คือด้านล่าง คูณสูงอะไรด้วย เส้นนี้เรียกว่าสูงอะไรลูก สูงที่ลากเอียงๆจากจุดยอดมาหาฐานแบบนี้เราจะเรียกมันว่า สูงเอียงเสมอ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ครูทวนให้นะ อันนี้ครูทวนให้ แต่ถ้าในเรื่องของปริมาตรพีระมิด ปริมาตรพีระมิดเนี่ยจะใช้คำว่าสูงตรง ก็คือหาว่าพีระมิด1พีระมิดของเราเนี่ย พีระมิด1พีระมิดของเราเนี่ย ครูวาดขึ้นมาให้เพิ่ม พีระมิดของครู1พีระมิดเนี่ย ครูจะใส่น้ำเข้าไปในเนี้ยได้เท่าไหร่ คือการหาพื้นที่ข้างในทั้งหมด โอเคไหม คือหาพื้นที่ด้านในทั้งหมดในเนี้ย เราจะใช้สูงตรงเสมอ โอเคไหมคะ ตรงนี้ โอเค เนาะ ให้เวลานั่งจำสูตรลูก จำสูตรไว้ จำสูตรไว้ ก็เหมือนกันปริมาตรพีระมิดที่เราทำการทดลองจำได้ไหม มันคือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงตรง เราจะได้1พีระมิดถูกปะ1ปริมาตรของพีระมิด ทีนี้มาให้พวกเราเนี่ยกลับไปลองทวนนะคะ ว่าใช้สูตรยังไงอะไรยังไงลองกลับไปทวนเอง ส่วนกรวย สูตรปริมาตรของกรวยเช่นเดียวกัน ปริมาตรกรวยมาที่ปริมาตรก่อนนะ ปริมาตรกรวยบอกว่า1ส่วน3พาย r กำลัง 2h จำได้ไหม1ส่วน3มาจาก1ใน3ของปริมาตรของทรงกระบอก อันนี้สูตรของทรงกระบอก ดังนั้นเขาเลยเขียนรวมกันไว้เลย1ส่วน3พาย r กำลัง 2h โอเคไหมคะ ส่วนพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวคืออะไร พื้นที่ผิวก็คือว่าอย่างกรวยอันเนี้ยที่ครูให้มาเนี่ย กรวยอันเนี้ยที่ครูให้มาเนี่ย พื้นที่ผิวคือถ้าเราตัดมันออกเป็นรูปคลี่ จำได้ปะ รูปคลี่ มันจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะ รูปคลี่ มันจะเป็นวงกลมๆ1อันถูกไหม แล้วก็มีรูปสามเหลี่ยมโค้งๆแบบนี้ถูกปะ ฟืบ ฟืบ แบบนี้ถูกไหม ดังนั้นพื้นที่ฐาน ฐานนะที่นี้ฐานเป็นวงกลมถูกปะ ฐานเป็นวงกลม ดังนั้นสูตรการหาพื้นที่วงกลมก็คือ พายอะไรลูก พาย r กำลังสองถูกไหม ส่วนพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างจะเกี่ยวกับอะไร ให้เราไปดูโซนสามเหลี่ยมถูกปะ มันเป็นโซนสามเหลี่ยมถูกปะ แล้วก็มีสันส่วนโค้งตรงนี้ที่ยาวเท่ากับฐาน ถูกไหม ดังนั้นสูตรมันก็จะมาจาก พาย r ถูกไหม เพราะมันยาวเท่ากับวงกลมเล็กๆตรงนี้ของเราเลย ดังนั้นมันจะมีค่าเท่ากัน ส่วนตรงนี้ความสูง ก็คือสูงเอียงถูกปะ L เอียง L เอียงไงใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้เป็นพาย r L โอเคปะ ก็จะเป็นดึงตัวร่วมพาย r ออกมา ตัวหน้าก็จะเหลือ r บวกกับตัวหลังก็คือ L ประมาณนี้ ส่วนปริมาตรของกรวยก็เศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h โอเคไหมคะ
เห็นไหม นี่ครูแอบเอากลวยไอติมมาวางข้างๆพวกเราจะได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นอีกนิดนึง โอเคป่ะ จะได้เห็นภาพมากขึ้น ทีนี้
ไปดูอันสุดท้ายทรงกลม สอนไปเมื่อกี้เลยใช่ปะ ทรงกลมมี2สูตรลูก สูตรแรกก็คือพื้นที่ผิวของทรงกลม 4 พาย r กำลัง2 อีกสูตรหนึ่งก็คือปริมาตร 4ส่วน3 พาย r กำลัง3 ลองไปฝึกทบทวนดูนะลูก แบบฝึกหัดลองฝึกทำได้เลย ยิ่งทำเยอะเรายิ่งมีประสบการณ์มากขึ้น เรายิ่งเก่งยิ่งทำได้ เจออะไรก็ตามมันง่ายเสมอ โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครสงสัยตรงส่วนไหนให้ทุกคนทักมาถามครู ผ่านทางแชท Messenger เลย ใครติดตรงไหนทักมาถาม แล้วเดี๋ยวครูจะชี้แจงรายละเอียดอะไรเข้าไป ครูจะแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมผ่านทาง Messenger นะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ
ก็สำหรับในเรื่องของพื้นที่ผิวและปริมาตรครูก็หวังว่าพวกเราเนี่ยสามารถทำโจทย์ต่างๆได้มากยิ่งขึ้น หวังว่าที่ทบทวนไปวันนี้พวกเราจะสามารถทำแบบฝึกหัดต่างๆได้